สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาแถวย่านรามอินทราครับแฟชั่นไอแลนด์พรอมนาด รอดูรถไฟฟ้าสายสีชมพูครับ มาตรงไหนที่น่าสนใจก็ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆชมนะครับ รถที่วิ่งมาก็คือมาจากมีนบุรีนะครับ สะพานข้างบนคือสะพานเชื่อมรามอินทราเข้าเกษตรนวมินทร์นะครับ เป็นสะพานรถยนต์ข้าม ข้างบนคือ รถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ โมโนเรล ด้านในตรงเข้าไปคือ แฟชั่นไอแลนด์นะครับอยู่ขวามือแล้วก็พรอมนาด ถ่ายบรรยากาศ ริมถนนนะครับรามอินทรา ตรงเยื้องๆกับแฟชั่นไอแลนด์ ทางด้านโน้นคือมีนบุรีนะครับวิ่งเข้ามา สะพาน รถยนต์วิ่งข้างบนก็คือเลี้ยวขวาเชื่อมเข้าเกษตรนวมินทร์ รัชดารามอินทราตัดใหม่นะครับ ก็จะข้ามถนนไปเชื่อมกับ เกษตรนวมินทร์ ด้านในนะครับ รอดูรถไฟฟ้าสายสีชมพูผ่านมาฝั่งนี้นะครับวิ่งเข้าเมือง น่าจะเห็นชัดกว่าวิ่งออกเมืองนะครับรอถ่ายน้องสีชมพูนะครับกำลังออกจากสถานี โรงพยาบาลนพรัตน์นะครับ โรงพยาบาลโรงพยาบาลนพรัตน์ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลก็คือทางเข้าสวนสยามนะครับ มุมนี้เราจะเห็นรถไฟฟ้าสายสีชมพูเข้ามานะครับ วิ่งออกจากสถานีมาแล้ว รอดูน้องสีชมพูเข้าเมืองนะครับ มาแวว ชัดไหม รถไฟฟ้าสายสีชมพูจากมีนบุรีวิ่งเข้าเมืองครับ ไปแล้วน้องสีชมพู ถ่ายบรรยากาศข้างถนนรามอินทรานะครับ ช่วงตรงข้ามกับแฟชั่นไอแลนด์ ถ่ายรถไฟฟ้าสายสีชมพูสถานีแฟชั่นไอแลนด์นะครับให้เพื่อนๆชมบรรยากาศ โอเคนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ